ใครมีเรื่องราว หรือว่าเรื่องเล่า เรื่องที่เศร้าๆไม่สบายใจเนี่ยส่งมาเลย หรือจะเป็นคำคมคำคมเนี่ยนะส่งมาเดี๋ยวให้พวกเพื่อนๆช่วยกันตัดสิน เออ ชีวิตที่เปียกปอนก็เหมือนปลอกหมอนที่เปื้อนน้ำลายวะ <laughs> โอ้ยนี่นอนยาวนะเอาลูกนอนแบบว่านอนไม่หลับไม่ตื่นอ่ะเออก็คือว่านอนไม่ตื่นอ่ะก็คือฝันอย่างเดียวโอ้โหแล้วน้ำลายยืดด้วย แล้วมีคราบด้วยนะกิจกิจนะธนกิจ กิจธนกิจแล้วมีคราบแบบว่าตื่นมาแล้วแบบเป็นแบบไอ้นี่นะโอ้โหขอบคุณมากกิจ ถ้าเขาเรียกตัวกลับไปเป็นทหารไปสร้างรอยยิ้มอยู่แนวหน้า พี่จะไปไหมครับ ไอ้ถ้าไปสร้างรอยยิ้มแล้วอยู่ ริมชายแดนกูก็ไม่ไหวจะยิ้มเหมือนกันนะไอ้พ่อหนุ่ม <laughs> ไอ้ใครก็จะยิ้มมาจะหายเราบงระเบิดอย่างนี้บรรลัยเกิดเลยทีนี้ฮะเขาไม่ไหวลงนะ ไม่ไหวจะฮาเหมือนกันนะ โดนัทยังมีรูแล้วเมื่อไหร่กูจะมีตังค์เขาบอก <laughs> ไอ้จนนะเหรอแล้วสิ้นเดือนด้วยนะโห ขอบคุณมากๆผมไปซื้อของที่ถุงเขียว ว่าฉีก ที่นี่ ผมเลยถามเขาว่าเปิดที่บ้านมีไหม พวกจะเล่นผมเฉยอ๋อ ก็คือว่าไปซื้อของแล้วในถุงมันมันเขียนตรงตรงตรงถุงใช่ไหมว่าเปิดที่นี่ เออแต่มึงก็ไปถามเขาว่าจะไปเปิดที่บ้านได้ไหมเขาไม่ตอบเอาก็บุญแล้ว <laughs> ไอ้เขาไม่ตอบเอาก็บุญแล้วนะเออ เคนย่าเขาไม่ตอบมึงก็บุญแล้วนะ นี่เอาลูกกวนต้องตีนเนี่ย <laughs> กวนตีนเขานะเออเคนย่าเออไปคิดกลับไปคิดทบทวนนะคืนนี้ไปนอนคิดก่อนว่าควรจะเปิดที่ไหนเออ เพื่อนมา เราดีใจ เพื่อนกลับไป ใครล้างจานเธอของจริงเนี่ยนี้แม่งแบบว่าจริงเลยอ่ะ เป็นไปได้อย่ามากันเลยเว้ยเออไปร้านดีกว่าจริงมั้ย แม็ก แม็กนาโต้จริงป่ะ